สวัสดีครับหมอณัฐโภชนาการนะครับวันนี้ก็ได้มาทำอะไรเพื่อสังคมบ้างนะครับในฐานะที่ตอนแรกเราดูแล home isolation นั่งอยู่บนหัวโต๊ะหรือว่าในทีมงานนะครับแล้วเราก็สั่ง Grab หรือว่า Food Panda หรือว่า Lalamove อะไรก็ตามนะครับช่วยส่งยาให้ถึงคนไข้ถึงบ้านด้วยความรวดเร็วนะครับวันนี้ก็เลย มีองค์กรหนึ่งที่มาเป็นอาสาในการส่งยาให้กับคนไข้ถึงที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขับรถเนี่ยครับไปรับยาจากกรมการแพทย์แล้วก็ยาเหล่านี้คนไข้คงน่าจะลงทะเบียนในระบบสปสช.ไว้ว่าเป็นคนไข้โควิดซึ่งเข้าใจว่าก็น่าจะเป็นโควิดที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เมื่อวานนะครับแล้วก็ register มาเข้าสู่กระบวนการรักษาวันนี้เราก็จะส่งยาถึงบ้านเดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้กันว่า ระบบการส่งยาเนี่ยถึงที่บ้านแล้วเนี่ยมันมีปัญหามีอุปสรรคมีความติดขัดอย่างไรได้บ้างนะครับว่าเราก็ มาลองทำในช่วงวันหยุดนะครับแล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีมากก่อนเริ่มเมื่อกี้เราก็ทำ ATK แยงมาแล้ว1รอบ แล้วก็ประวัติการฉีดวัคซีนเขาต้องบอกไหมว่าเราต้องฉีดวัคซีนครบ
ใช่ค่ะ เราต้องมีส่งตัวrecord วัคซีน record ให้
ว่าเราอย่างน้อย1เข็ม
ใช่
ตอนนี้ครับแล้วแต่จำนวนซึ่งปกติอะครับเราจะมีรถประมาณวันละอย่างต่ำ13คันนะครับแล้วก็จำนวนยาเนี่ยแล้วแต่กรมการแพทย์จะจัดมาให้เราว่าแต่ละวันเนี่ยจำนวนมากน้อยไม่เท่ากันครับแต่ว่า จะมีเส้นทางอยู่ทั่วกรุงเทพเลยซึ่งเราจะกระจายกันไปเป็น1,000 1 รูทอย่างเงี้ยครับให้ทั่วมีแบบตั้งแต่1กล่องจนถึง5กล่อง6กล่องเลยก็มีครับในแต่ละเส้นทาง
แต่ว่าทำมาเป็นวันที่ 21 ถึง 31 อ่ะของกิจกรรมของบริษัทนี้เนาะ ก็ วันหนึ่งก็น่าจะมีมินิอยู่ทั้งหมด13คันเนาะเรียงรายอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยแบ่งเบาภาระที่คน ATK วันหนึ่งก็เป็นประมาณเป็นหลักพันนะครับ บ้านรบกวน มีจุดรับให้แล้วเดี๋ยวผมโทรหานะครับ เราเป็นอาสาสมัครครับก็คือกรมการแพทย์ส่งยามาให้แต่ว่าเราไม่ได้แกะกล่องแพ็กเกจดูได้อะครับก็มันแล้วแต่คุยกับคุณหมอว่าอย่างไรอะครับคือเราไม่ทราบด้านในจริงๆอะครับยังไงเดี๋ยวไปถึงแล้วเนี่ยก็ขออนุญาตวางกล่องไว้หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวโทรแจ้งนะครับหน้าบ้านมีสัญญาณอะไรชัดเจนไหมครับเช่นเลขบ้านหรือว่าอะไรพวกนี้ครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวสักประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงครับ นะครับขอให้โชคดีนะครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมขับแล้วก็จอดรถอยู่ที่หน้าซอยแยก15ในนั้นมีหมาไหมครับ
มีน้องหมาด้วยครับ
9ไหม อ๋อพอทราบไหม189อยู่ไหน
เดินเข้าไปอีกค่ะ
วันนี้ภารกิจก็เสร็จ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับถึงแม้ว่าการหาบ้านของตัวผู้ป่วยอาจจะมีความยากลำบากบ้างในบางครั้งนะครับ แต่ก็เราก็เลือกไม่ได้นะครับเพราะในเรื่องของการเจ็บป่วยแต่ละคนก็คงไม่สามารถเลือกได้ว่าสถานที่ตัวเองที่จะกักตัวอยู่ตรงไหนได้บ้างนะก็คงต้องใช้สถานที่ที่ตัวเองสะดวกที่สุด อย่างน้อยเราก็เป็นหนึ่งในกลไกหนึ่งที่ช่วยคนไข้ในสถานการณ์ของโควิด -19 นะครับก็ขอจบ การทำกิจกรรมนี้วันนี้ครับสวัสดีครับ